สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกแล้วครับ สุดจั้ยไลฟ์สไตล์ครับผม นะครับพี่น้อง เอ้ย หนึ่งตัวนะครับพี่น้อง มันมาแล้วครับพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกับผมอีกคือเก่าครับ สุดจั้ยไลฟ์สไตล์ครับผม มื้อนี้ก็ฉายเดี่ยวอีกแล้วครับพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่เทิงพุ้นละครับผม ทั้งเถียงนอกเถียงนา ทั้งบ้านสวนพุ้นละครับพี่น้อง <coughs> คนงาน จ้างคนงานเพิ่นมาเฮ็ดคอกหมูให้ครับพี่น้อง ก็เลยให้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้คนงานเพิ่นกินครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม แต่ว่าเหลียวไปข้างหลังก็มีแต่ป่าหญ้า มีแต่เฟียง มีแต่หยัง โอ้ย หากินอะไรเนาะ ดีครับพี่น้อง ว่าก็ได้ นี่แหละครับผม ครับผม พาพี่น้องมาแขวนปักเบ็ดปลาไหลครับพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานแล้วครับผม ก็ค่อย <laughs> ติดตามกันเบิ่งครับผม นี่มา พาพี่น้องมา นี่ครับ ปักปลาไหล ก็คือบ้านเฮาก็แขวนเอี่ยนบ้านเฮาแหละครับผม เอ้ย นี่ครับผม พ้อไว้สองสามฮูครับพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาลองปักเบ็ดปลาไหลให้พี่น้องเบิ่งครับผม จักสิหมานบ่หมานนะครับผม ก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็เทื่อแรกครับ เทื่อแรก ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกแหละครับผม ที่ว่าสิเฮ็ดนะครับผม ครับ เบิ่งเขาในยูทูบอยู่ครับ ก็เขาเฮ็ด ก็เป็นตาม่วนแท้ ก็เลยลองหาเบิ่งครับพี่น้อง เอามาเลี้ยงงอกเลี้ยงงัว ก็มาซอมเบิ่งหาเบิ่งครับพี่น้อง หม่องที่ใส่เบ็ดปลาไหลก็ได้ ก็มาเห็นมาพ้อฮูพอดี อ้าว ก็เข้าท่าแล้วครับพี่น้อง ก็มาหยิบมาลองจัดให้พี่น้องเบิ่งครับผม มาชิมหมานบ่หมานครับผมเนี่ย มีพีฮูไว้สามฮูครับผม ก็ดี นี่ครับ เบียดมาสามหลัง ก็ขอให้ติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้อง หูงามงามครับพี่น้องไปครับผม ไป
เห็นไหมครับผม สวนหญ้างัวเลยครับผมพี่น้องโอ้ยไปหาอยู่หากินเลยเนาะมีแต่หญ้า สวนหญ้างัวเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมมา เห็นไหมครับผมนี่ ถอยถอยถอยลูกถอย เขียวถอยลูก นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดหูไว้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ ไปแล้วครับผม เห็ดหูครับ มือมาเห็ดนั่นก็น้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย ครับพี่น้อง1 โลผ่านไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยคอย มาติดตามกันอีกอย่างน้อยครับพี่น้องคอยมายามน้ำกันครับผม ไปครับ โอ้ยเอาแล้วครับพี่น้อง ดึงจนไม่ ติดหูเลยครับพี่น้อง โอ้ ว่าครับพี่น้อง ถึงเป้เลยครับ โอ้โห ดึงแห้งเลยครับพี่น้อง ดึงแห้งเลยครับพี่น้อง ดึงคักเลยครับพี่น้อง ดึงคักดึงคักครับพี่น้อง ดึงคักเลยครับพี่น้อง นี่โกยน้ำแล้วครับพี่น้อง อย่ามันขาดไหม ออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้อง มันมาแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวรอดเดี๋ยวลูก หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งฮูใหญ่ครับพี่น้อง ฮูใหญ่นี่ตึงเป๊ะครับพี่น้อง ออกมาคือกันแล้วครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ แล้วครับพี่น้อง เฮ้ย สวยครับ แต้มสวยๆ ครับพี่น้อง สุดใจไลฟ์สไตล์ครับพี่น้อง โอ้ มันหมานครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีรอบแก้มือให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับผม มื้อนี้ก็ นี่ครับผม เอ้ย นี่ครับพี่น้อง ได้สองตัวครับพี่น้อง ตัวที่สามบ่ติดครับผม จักอยู่บ่อยู่แล้วครับ ฮูใหญ่ๆ เลยครับ อุ้ย น้ำลดฮวบแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นมาครับ เดี๋ยวก็ยีรอบแก้มือครับพี่น้อง เดี๋ยวยีมาหาฮูไว้หลายๆ ครับ แล้วก็ยีมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเทื่อนึงครับผม ให้พี่น้องเห็นหลายๆ โตหลายๆ ฮูครับพี่น้อง ให้ผมมาหาฮูไว้ก่อนครับผม รอบนี้รอบ <laughs> นี่ครับผม รอบแรกครับ รอบแรก มือใหม่ มือใหม่หัดใส่ครับผม นี่ครับผม เอ้ย ได้สองตัวครับ สองตัวงามๆ ครับพี่น้องนะครับ หัดใส่ครับพี่น้อง รู้วิธีแล้วก็อีได้หาฮูไว้หลายๆ ครับ มันอีได้ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับพี่น้อง เวลาดึงนะครับผม มีดึงหลายๆ ฮู พี่น้องจะได้เบิ่งแบบม่วนๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มือใหม่หัดใส่ครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่หลายฮูครับพี่น้อง ใส่ไว้สามฮู ถืกสองตัว ก็คอยติดตามกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ว่าจะไปหาอยู่หากินแบบใดครับผม มาก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สุดใจไลฟ์สไตล์และแม่ครัวนะครับผม ให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ ได้กินลาบงัว ขั่วไก่ แกงปลาค่อใหญ่ตัวละ 2-3 โลครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ หมานๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวแก้มือครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็สองตัว ตัวงามๆ ครับพี่น้องเนี่ย เนี่ย ปลาไหล ปลาไหลละเอียดนะครับพี่น้องเอ้ย ไปครับผม
สวัสดีจ้า ฉันกับแม่สุดใจไลฟ์สไตล์ผู้เก่าแล้วจ้ะ มื้อนี้มีเมนูไอ้ผัดปลาไหลว่าซั่นตั๊ว <laughs> สิเอิ้นพี่น้องมากินนำกันน่ะ ผัดเนี่ยในถ้วยเนี่ย ผัดแล้วๆ เนี่ย ขอเชิญพี่น้องมากินผัดปลาไหลนำกันเด้อ นึ่งข้าวเหนียวพร้อม เบิ่งซิมเบิ่งดูล่ะ เอิ้นแต่พี่น้องมากินน่ะ แซ่บบ่บุ แซ่บอีหลี เยี่ยมเยี่ยม แซ่บหลาย เนี่ย ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวกินกับผัดปลาไหล เบิ่งกันเด้อ <laughs> โอ้ย ตอนใหญ่แท้น้อ แซ่บหลาย มา มาพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ ผัดปลาไหลเด้อ แซ่บหลาย ยอดยอด แซ่บหลาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม